สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะกลุ่มสีเทียนพาเพลินค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอวิธีการทำเทียนหอมของเรานั่นเอง ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องใส่พาราฟินลงไปในหม้อ แล้วก็เปิดไฟเบาๆ ค่ะหลังจากไฟติดแล้วนะคะเราก็รอสักพักให้พาราฟินของเราละลาย ค่ะต่อมานะคะเราก็จะใส่ PE wax แล้วก็ขี้ผึ้งลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะตามลงไปด้วยขี้ผึ้งแล้วก็ให้มันละลายรวมกันนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะละลายหมดนะคะ พอขี้ผึ้งพาราฟินแล้วก็ PE wax ละลายรวมกันจนหมดนะคะขั้นต่อไปก็คือเราจะใส่สีเทียน ลงไปนะคะนี่ก็เป็นสีเทียนยี่ห้อวินนี่เดอะพูนะคะใส่ลงไปทั้งแท่งเลยค่ะ แล้วก็คน ให้มันละลายรวมกัน ค่ะรอจนมันละลายหมดนะคะเราก็ปิดไฟ แล้วก็รอให้มันเย็นสักพักก็ตักใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ใส่เทียนนะคะ นี่ก็เป็นแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะตัก ใส่ลงไปในแก้ว เห็นตรงฝาไหมคะว่ามันเริ่มที่จะแข็งตัวแล้ว พอตักเสร็จนะคะเราก็รอให้เทียนแข็งตัวค่ะ ตอนนี้เทียนของเรานะคะก็เริ่มแข็งตัวแล้วค่ะแล้วเรานะคะก็จะทำวิธีการเดิมจนครบ3ยี่ห้อที่เราได้วางแผนไว้ค่ะ เราก็กำลังทำสี ยี่ห้อจัมโบ้เมอรี่นะคะได้สีที่เข้มข้นมากเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นสี ยี่ห้อ จัมโบ้เมอรี่ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะเราก็จะได้สีเทียน3ยี่ห้อนะคะก็ซึ่งมีสีแตกต่างกันค่ะ กลุ่มเรานะคะสีเทียนพาเพลินก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ ทุกคนที่ติดตามชมค่ะ